วันนี้ผมเขื่อนนะครับ เจ้าชายแห่งวงการนาฬิกานะครับ จะพามาดูงาน International Watch Fair ที่ central ชิดลมนะครับ คือต้องเท้าความก่อนนะครับว่าเมื่อประมาณวันที่ 15 วันเสาร์นะครับเขามีการเปิดจองนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นพิเศษครับ รุ่น One Piece กับรุ่น Dragon Ball Z การจองก็น่าจะหมดภายใน 1 นาที 1 นาทีมั้งครับคนจองเยอะมาก แต่ว่าเขานำมาขายในไทย 200 เรือนเท่านั้นนะครับ เอาลงเหรอ
อืม
คือจะมี One Piece 200 เรือน Dragon Ball Z 200 เรือนแล้วผมจองได้นะครับ One Piece เราก็จะพาคนมาดูนะครับว่านาฬิกา G-Shock X One Piece เป็นยังไงนะครับ สวยขนาดไหนนะครับ ตัวจริงในรูปนี่สวยมากเลยนะพาทุกคนมาดูนะตอนนี้นะครับผมพาทุกคนมาผิดชั้นผิดชั้นครับเดี๋ยวพามาชั้น1เฉยเลยนะ ไม่มีนะครับงานชั้น3นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้น3ช่องของเราชื่อช่องว่า Speedmastertrading นะครับคอนเซ็ปต์ของเราก็จะแบบว่ารีวิวทุกอย่างนะครับ บ้านคอนโดที่ดินรถมอไซค์จักรยาน นาฬิกาทองคำจานช้อนส้อมเรารีวิวหมดนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ งาน International Watch Fair นี่โกบอยอยากดูร้านอันไหนไหมครับโกบอยสนใจเรือนไหนไหมผมซื้อให้ไหมซื้อให้ไหม มีหมีไหมฮะ เห็นหมีไหม
หาช็อปไม่เจอ
หลงนะฮะหลงในดงนาฬิกาหาช็อปไม่เจอนะ งานนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมถึงวันที่ 14 กันยายนนี้นะครับผมมีนานมากแล้วก็จะมีรถ central ของทุก central เลยนะครับ Casio G-Shock รุ่นอื่นๆนะครับ แถวยาวมากเลยนะครับ คนชอบวันพีซเยอะอะไรขนาดนี้ ตอนนี้เราก็รอมา 15 นาทีนะครับ รอคิวนะครับ แต่ว่าการรับของถือว่าดีนะครับ ก็มีการ social distancing นะครับ เรามีการเว้นระยะนะครับ ก็ปลอดภัย เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงสวยขนาดไหนนะครับผม มาครับทุกคน อันนี้เป็นกล่องนะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะมีสัญลักษณ์ของกลุ่มหมวกฟางนะครับ ด้านบนก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ G-SHOCK X One Piece นะครับผม แกะกล่องด้านในก็จะมีเป็นใบรับประกันนะครับ เรามาดูวันนี้นะครับ ด้านรอบๆก็จะมีชื่อนะครับ G-SHOCK X One Piece นะครับผม ด้านบนของกล่องก็จะเหมือนเดิมนะครับ แกะกล่องออกมาก็จะมีลักษณะเป็นสีก่อนนะครับ สีก็จะเป็นสีดำสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นสีของสีขาวนะครับ ก็จะเป็นมาจากแรงบันดาลใจของลูฟี่เกียร์4นะครับผม แล้วก็ตามสายนะครับจะมีรูปการ์ตูนเป็นลูฟี่เกียร์4นะครับ รูปลักษณ์สวยงามมากเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ หน้าปัดเห็นไหมครับ ก็จะเป็นหมวกฟางนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวอักษร marker เป็นสีแดงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมกับการแกะกล่องอวดนะครับ บอกว่าอวดดีกว่าเพราะว่าจองยากนะครับ ผมเห็น 1 นาทีที่จองนี่คอมเมนต์นี่ประมาณ 2,000 แล้วนะครับก็รู้สึกดีมากเลยครับมันเป็นแบบเหมือนตัวพิเศษในงานนะครับ แล้วเราได้มันมาเราก็รู้สึกแบบเราชอบการ์ตูนด้วยมันเป็นการ์ตูน gen ใหม่นะครับ แล้วก็ในงานนี้นะครับมันยังมีอีกเรือนนึงครับที่เป็นตัวพิเศษของ Casio นอกจาก One Piece แล้วก็จะมี Dragon Ball Z นะครับเดี๋ยวผมก็จะ unboxing หรือแกะกล่องโชว์ของ Dragon Ball Z ให้ดูอีกทีนึงนะครับคือว่าวันมารับของมันคนละวันกันนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับช่องของเราผมหามาให้ทุกคนดูได้แน่นอนครับ แล้วจะบอกว่า Dragon Ball สวยงามมากนะครับ บอกไว้ก่อนว่าสวยจริงๆ ทุกคนต้องรอดูนะครับผมประมาณนี้นะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าติดตามชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ